น้ำใสมาก
น้ำที่นี่จะผุดมาจากชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินเป็นน้ำธรรมชาติ สีใสมาก
ใสมากเลยอ่ะ
จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดปี นู่นต้นน้ำตรงนู้นเราเดินมานู้นกัน
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันนะคะ โอ้ ว้าวน้ำใสมาก ถึงแล้วค่ะบ่อน้ำผุดนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังใสมากเลยค่ะ ถึงแล้วจ้าบ่อน้ำผุดปากช่อง น้ำใสมาก
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง
J&F
เย้